สวัสดีครับ ผมเอ็มจากช่อง P.M Ford นะครับ วันนี้ผมจะพามาดูนะครับ ชุดแต่ง Victor ที่กำลังเป็นชุดแต่งยอดฮิตของตอนนี้นะครับ รถที่อยู่ด้านหลังผมเนี่ยคือรถรุ่น Ford EVEREST Titanium Plus bi-turbo นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูนะว่าชุดแต่งที่เขาว่าฮิตๆกันน่ะ มันดียังไงมันเด่นตรงไหนบ้างนะครับ ของชุดแต่ง Victor นะ เดี๋ยวผมพามาดูทีละส่วนเลยนะ มาเลยครับ ส่วนแรกนะครับของชุดแต่ง Victor นี่เลยกันชนหน้าที่เป็นกันชนหน้าแบบพิเศษ เฉพาะ Victor นี่ครับจะมีสัญลักษณ์นะครับคำว่า Victor เขียนอยู่ตรงนี้นะครับ อ่า แล้วก็กันชนหน้า Victor เห็นไหมครับ ตัวนี้เลยนะเขาจะเปลี่ยนกันชนหน้าทั้งหมดเลยนะครับ ต่อมานะครับเป็นกระจังหน้าลูกค้าได้เปลี่ยนเป็นกระจังหน้ามัสแตงโอ้โห ตัวม้าเนี่ยสีเงินอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีไฟ แอล อี ดี นะครับสามจุด ครับแล้วก็ได้เพิ่มเป็นตัวอักษร Everest นะครับ แล้วก็ครอบไฟหน้าสีดำด้านนะครับ พอมองนะครับ โดยรวมเห็นไหมครับ ด้านหน้าโอ้โห แค่เห็นด้านหน้าก็เท่แล้วอ่ะ เป็นไงครับ ชุดแต่ง Victor เดี๋ยวผมพามาดูต่อด้านข้างนะ ด้านข้างนะครับจะมีนี่ครับเป็นลายสติกเกอร์นะ ตรงนี้ของชุดของชุดกันชนหน้านะครับ แล้วก็ลากมาด้วยคิ้วล้อนะครับ แบบเรียบขนาด สอง นิ้วนะ มันทำให้ดูเหมือนตั้งแต่กันชนหน้านะ มาที่ด้านข้างเนี่ยต่อกันเลยนะครับ ยังไม่หมดเพียงเท่านั้น นี่เลยด้านข้างครอบแก้มครอบกระจกมองข้างครอบมือเปิดเบ้ารองมือเปิดคันนี้เป็นสีดำด้านนะ เราเปลี่ยนให้นะครับ แล้วก็ คันนี้พิเศษอย่างหนึ่งคือ แรปหลังคานะครับ สีดำด้านครึ่งคันด้านบนโอ้โห ยิ่งรถสีขาวตัดกับสีดำด้านบนเนี่ย มันทำให้รถแบบหรูพรีเมียมสุดๆไปเลย <laughs> ครับคันนี้มีคิ้วกันสาดมาให้นะครับ เป็นคิ้วกันสาดแบบใหญ่นะ ติดถึงด้านบนของขอบประตูเลยนะครับ นี่ด้านหน้าที่ว่าสวยแล้ว เดี๋ยวดูนะครับ ด้านหลังคิ้วล้อนะครับ ขนาด สอง นิ้วลากเข้ามานะครับปึ๊บมาจบที่กันชนท้าย กันชนท้ายนี่ก็ของ Victor เช่นกันนี่เดี๋ยวผมพามาดูด้านหลังนะครับ กันชนท้าย Victor นะครับ คือเปลี่ยนกันชนท้ายทั้งชุดเลยนะ ตัวนี้นะครับ เป็นท่อนะครับสี่ท่อฝั่งนี้สองฝั่งนี้อีกสองนะครับ ดูดุขึ้นมาเยอะเลยอ่ะผมบอกเลย แล้วก็จะมีคำว่า Victor ด้านหน้าด้านหลังเลยนะครับ ตัวนี้ ยังไม่หมดเพียงเท่านั้น นี่เลยครับ ข้อไฟท้ายนะครับ สีดำด้านลากมาเลยนะ ตัวนี้มาต่อด้วยคาดท้ายแบบมีไฟคำว่า Everest นะครับผมตอนคืนเวลาเบรกเนี่ยก็จะขึ้นสีแดงตัวนี้ที่ตัวอักษร Everest ด้วย นี่นะครับ พอดูรวมๆนะ คันนี้สุดยอดจริงๆ พอเปลี่ยนเป็นชุดแต่ง Victor ทำให้เราแบบดูเท่ดูพรีเมียมสุดๆไปเลย เดี๋ยวยังไม่หมดเพียงเท่านั้น ดูด้านในกันครับ ฝาท้ายไฟฟ้านะครับกดปุ่มทีเดียวนะครับนี่เลยพามาดูด้านใน นี่นะครับด้านในเราติดพรมกระดุม เก้า ดี ให้กับลูกค้าด้วย ดูพรีเมียมสุดๆไปเลยนะครับ เวลาเราพับเบาะเนี่ยก็สามารถเข้าไปนอนนะครับหรือว่าเก็บของได้มากยิ่งขึ้นด้วย วางของได้สะดวกสบายจริงๆมีปลั๊ก สิบสอง โวลต์ให้ที่ด้านหลังด้วยนะครับผมตัวนี้ ผมพาไปดูด้านข้างกันต่อเนาะ นี่พอพับเบาะนะครับเป็นแบบนี้ เราก็จะมีพรมกระดุม เก้า ดี นะครับทั้งแถวสามแถวสองมีหมดเลยนะครับ นี่ครับด้านหน้าฝั่งคนขับนะครับ จะมีตัวกันลื่นที่เท้าของ คนขับด้วยนะครับ นี่เราก็แถมกล้องบันทึกให้ลูกค้าด้วย ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับเราก็จะมีสครับเพจนะครับให้กับลูกค้ากันรอยอีกหนึ่ง step ด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่กำลังตัดสินใจซื้อรถ Ford Everest แต่งสวยๆแบบนี้นะครับหรือว่าท่านใดที่ออกรถ Ford Everest ไปแล้วแล้วอยากได้ชุดแต่งสวยๆแบบนี้ก็ติดต่อมาตามที่อยู่ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับแล้วก็สำหรับท่านใดที่มีคำถามสงสัยนะครับเกี่ยวกับรถยนต์ Ford รุ่นใดก็สามารถติดต่อมาตามที่อยู่ด้านล่างได้เช่นกันนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ